การยอมรับความจริงในชีวิตเป็นสิ่งสำคัญมากในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข เราจะใช้หลักอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เพื่อทำความเข้าใจความจริงของชีวิตได้อย่างไรคะ
หลักไตรลักษณ์หรืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เป็นแก่นสำคัญในการเห็นความจริงของโลกครับ อนิจจังคือความไม่เที่ยง ทุกขังคือความเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ และอนัตตาคือความไม่มีตัวตนที่แท้จริง เมื่อเข้าใจสิ่งนี้อย่างลึกซึ้ง ความทุกข์จากการยึดมั่นก็จะคลายลงครับ
ถ้าอย่างนั้นเราจะใช้หลักอนิจจังในการปล่อยวางความคาดหวังที่เรามีต่อสถานการณ์ หรือผู้คนรอบข้างได้ยังไงคะ
ความคาดหวังเกิดจากการที่เราต้องการให้สิ่งต่างๆ คงที่ และเป็นไปตามใจเราครับ เมื่อเราเห็นว่าทุกสิ่งในโลกนี้อยู่ภายใต้กฎของอนิจจัง คือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ ผู้คนหรือสถานการณ์ เราก็จะลดความยึดมั่นถือมั่น และยอมรับความเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้นครับ
เวลาที่เราต้องเผชิญหน้ากับเรื่องไม่สบายใจหรือความสูญเสีย เราจะใช้หลักทุกขังในการทำความเข้าใจและยอมรับสิ่งเหล่านั้นได้ยังไงคะ
ใช้ทุกขังเพื่อเห็นว่าสิ่งต่างๆ ที่เรายึดมั่นนั้น ทนอยู่ไม่ได้ในสภาพเดิมครับ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเป็นสัญญาณว่าเรากำลังยึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนไป เมื่อเรายอมรับว่าความสูญเสียหรือความเจ็บปวด เป็นธรรมดาของชีวิตที่ต้องพบเจอ เราก็จะมีความเข้มแข็ง และมองข้ามผ่านไปได้ครับ
แล้วการที่เราเห็นว่าตนเองและผู้อื่นมีข้อบกพร่อง ไม่ได้สมบูรณ์แบบตามที่หวัง เราจะใช้หลักอนัตตามาช่วยยอมรับสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงได้ยังไงคะ
อนัตตาสอนให้เราเห็นว่าตัวเราและตัวเขา ล้วนไม่มีแก่นสารที่เที่ยงแท้ ไม่มีตัวตนที่สมบูรณ์แบบตามที่เราวาดฝันครับ การที่เรายอมรับข้อบกพร่องของตนเองและผู้อื่นได้ ก็เท่ากับว่าเราปล่อยวางความยึดมั่นในความคิดที่ปรุงแต่งเกี่ยวกับความสมบูรณ์แบบได้แล้วครับ
ในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น บางครั้งเราก็รู้สึกว่าไม่สามารถเข้าใจหรือเข้ากันได้กับคนบางคน เราควรใช้หลักไตรลักษณ์มาปรับมุมมองอย่างไรดีคะ
ใช้หลักอนิจจังและอนัตตา มองว่าความสัมพันธ์ก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ คืออนิจจัง และไม่มีใครเป็นเจ้าของความคิดหรือความรู้สึกของใคร คืออนัตตา การยอมรับในความแตกต่างและอิสระของกันและกัน จะช่วยลดความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นได้ครับ
ถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องรับมือกับอารมณ์แปรปรวนของผู้อื่น เราจะใช้สติและไตรลักษณ์ในการวางใจเป็นกลางได้อย่างไรคะ
ให้ใช้สติกำหนดรู้ว่า อารมณ์แปรปรวนของเขาเป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้นภายใต้กฎอนิจจังครับ เราไม่สามารถควบคุมมันได้ จากนั้นใช้อุเบกขา คือการวางใจเป็นกลาง โดยไม่เอาอารมณ์ของเขามาเป็นอารมณ์ของเราครับ
การปล่อยวางความคาดหวังต่อผู้อื่น จะทำให้เรากลายเป็นคนไม่ใส่ใจความสัมพันธ์ หรือไม่พยายามพัฒนาความสัมพันธ์ไหมคะ
ไม่เลยครับ การปล่อยวางความคาดหวัง คือการปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นไปตามเหตุปัจจัย แต่เรายังคงทำเหตุ คือการดูแลความสัมพันธ์อย่างเต็มที่ครับ นั่นคือการให้ความรักและความเมตตาต่อผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไข โดยไม่คาดหวังการตอบแทนที่เที่ยงแท้กลับมา
ถ้าเรายังรู้สึกทุกข์ใจเมื่อเห็นคนอื่นที่ประสบความสำเร็จมากกว่า หรือมีชีวิตที่ดีกว่า เราควรใช้หลักไตรลักษณ์มาพิจารณายังไงเพื่อลดความอิจฉาลงคะ
ใช้หลักอนัตตาเพื่อพิจารณาว่า ความสำเร็จหรือความสุขเหล่านั้นก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว คืออนิจจัง และไม่มีใครเป็นเจ้าของมันได้อย่างถาวรครับ เมื่อเราเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สาระแก่นสารที่เที่ยงแท้ ความรู้สึกยึดติดและเปรียบเทียบก็จะลดลงครับ
มีวิธีฝึกง่าย ๆ ที่จะนำหลักไตรลักษณ์ไปใช้ในการยอมรับความจริงในชีวิตประจำวันไหมคะ
ลองฝึกการกำหนดรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวในชีวิตประจำวันครับ เมื่อเห็นดอกไม้เหี่ยว เมื่อเห็นคนรักที่กำลังแก่ตัวไป หรือเมื่อร่างกายเจ็บป่วย ให้ระลึกรู้ว่า นี่แหละคืออนิจจังทุกขังอนัตตา การฝึกเห็นความจริงบ่อยๆ จะช่วยให้จิตใจยอมรับได้โดยอัตโนมัติครับ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับคำแนะนำที่ทำให้เห็นภาพชัดเจน ช่วยสรุปหลักประการสำคัญของการใช้ไตรลักษณ์ในการยอมรับความจริงในชีวิตประจำวันให้ฟังอีกครั้งได้ไหมคะ
โดยสรุปแล้ว การอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข คือการใช้หลักอนิจจัง เพื่อปล่อยวางความคาดหวังในความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆ ใช้หลักทุกขัง เพื่อยอมรับความจริงที่ว่าทุกอย่างทนอยู่ไม่ได้ และใช้หลักอนัตตา เพื่อยอมรับสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง โดยไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งทั้งหมดนี้จะนำมาซึ่งความสงบและการอยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจครับ